สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะคะ กลับมาพบกับชมนะคะ วันนี้ชมอยู่ในเกม Hamster Playground นะคะทุกคน โอเค วันนี้นะคะ ชมจะพาทุกคนมารับเลี้ยงเจ้าหนูแฮมสเตอร์น้อยกันอย่างแรก เราไปรับเจ้าหนูมาก่อน น่ารักอ่ะ วันนี้ทำไมไม่มีตัวแบบว่า ที่เป็นตัวแบบเหมือนที่บ้านชมเลย ก็คือที่บ้านชมก็เลี้ยงแฮมสเตอร์นะคะก็เลยจะมาดูนะคะ อย่างแรกที่ทุกคนต้องรู้นะคะ ถ้าสมมติน้องๆคนไหนอยากจะเลี้ยงแฮมสเตอร์นะคะ ที่อย่างแรกที่ทุกคนต้องรู้ก่อนนะคะ คือ การเลี้ยงแฮมสเตอร์นะคะ ต้องเลี้ยงหนึ่งกรงต่อหนึ่งตัวนะคะ อันนี้คือเกมนะคะ เขาก็วางรวมก็ได้หรือหนูแฮมสเตอร์เด็กนะคะ เขาก็วางรวมกันได้นะคะ แต่ว่าครบหนึ่งเดือนก็คือต้องแยกแล้วนะคะ ทุกคน เราเอาตัวนี้ละกันเหมือนตัวที่บ้านนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ไอตัวนี้เหมือนตัวที่บ้านแบบ มันแบบว่ามันกัดมันกัด <laughs> มันกัดมือฉัน อ๋อเขาก็จะมีให้ดูใช่ไหม เอาตัวนี้ดีกว่าทั้งนั้นนะ <laughs> โอเคมาแล้วนะคะทุกคนหน้าหนวด หน้าหนวด เจ้าหน้าหนวดจริงหรือเปล่าเรา <laughs> เราจะเปลี่ยนชื่อน้องนะคะเป็นเต้าอ้วน เต้า อ้วน <laughs> นี่แน่ เต้าอ้วน มาอย่างแรกที่เขาให้เราทำคืออะไรเอ่ย อย่างแรกที่เขาให้เราทำคือพาน้องมา ดื่มน้ำทานอาหารใช่ไหม โอเค ดื่มน้ำกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก่อน กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แล้วก็มาทานอาหาร อืมโอ้ยกินแบบมีระเบียบมากเลย โอเคต่อไปก็คือมาเข้าห้องน้ำนะทุกคนก็คืออันนี้ก็จะไล่เรียงก่อนนะ โอเคการเข้าห้องน้ำของแฮมสเตอร์นะคะก็จะบอกไว้เผื่อน้องๆคนไหนอยากไปรับมาเลี้ยงนะคะแฮมสเตอร์ไม่อาบน้ำนะคะไม่อาบน้ำที่เป็นน้ำจริงๆนะคะแฮมสเตอร์ เอ่อ ใช้วิธีการอาบน้ำด้วยการอาบทรายนะเขาจะมีทรายที่เป็นทรายเฉพาะด้วยนะคะน้องๆไม่ใช่ทรายอะไรก็ได้นะคะอ้วนเรามานอนนี่ เออมานอนนี่ก่อนตาอ้วน โอเค นี่มีที่นอนให้นอนก็ไม่นอนเต้าอ้วนโอเคให้เต้าอ้วนเราขึ้นไปนอนก่อนนะคะทุกคนโอ้ชอบงุ้งยิงงุ้งยิงมากเลย ยุงยิงยุงยิงอยู่ดิอ๋อเราเข้าไปดูใกล้ๆได้นี่ไง อุ้ย <laughs> แล้วดูเสียงนี่ มีเสียงด้วย เตียงเงาเงา ดู โอ้โห <laughs> ลงดีๆไม่ได้ใช่ไหมอ้วน เอามาเยี่ยมตรงนี้มา อ้วนจะนอนทั้งวันเลยเหรออ้วน ดู โอ้โหตุ้งดิงตุ้งดิงตุ้งดิง ดูน้อง โอ้โห หนูกระโดดแบบนี้ได้ด้วยทุกคน ชมก็เพิ่งรู้ว่าหนูกระโดดแบบนี้ได้ ยุ่งยุ่งยุ่งโอเค ส่วนถ้าใครที่ ไม่อยากเลี้ยงสัตว์จริงๆก็เข้ามาเล่นในเกมได้นะทุกคน อันนี้กล่องของขวัญอะไรเอ่ย โอ้ ตกยงค่ะโอเคเขามีให้เราไปเล่นด้วยเนี่ยโอเคเมื่อกี้เราอ่านมาแล้วนะ โอเคเขาวงกตมือใหม่ <laughs> ไปไปดูกันมาทุกคน ไปเลยเต้าอ้วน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 เฮ้ยจุ๊บ อ้าวเอาให้กดอันไหนอะงง ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ ไปเร็วไปเร็ว เร็วเร็วเต้าอ้วนเร็ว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  ไปเจอทำไมมันมีแค่สองดาวเองอ่ะ นี่คือใหม่ใช่ไหมโหนี่คือมือใหม่เหรอเนี่ย ให้เต้าอ้วนไง เออเจอดาว ดาวเดียวกันไปเลย ยากมากเขาบอกว่ามันยากมากมันยากมากมันยากมาก ฮัชชึบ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 ตะอ้วนชูชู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  แบ ไอ้อ้วนมันอ้วนเกิน น่าสงสารเกะกะโอ้โหดูสนามนี่ดิอ้วน ไอ้อ้วนชูชูอ้วนชูชูอ้วนชูชู เออยอ ทะลุไปเลยลูกอ้าว เอากดผิด อ้วนขอโทษ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบไปเลยลูก อาชึบนั่นแหละลูก ไอชิวอุ้ยนิดเดียว ไม่เป็นไรอ้วนเราสู้ได้ ไปลูก เฮ้ยชึบชึบชึบเออนั่นแหละลูกโอ้เก่งมาก อ้วนเก่งมากอ้วนชนะเย้ ตบมือให้อ้วนหน่อยอ้วนจะนะ อ้วนจะนะ นี่มานี่เขาชี้มาแล้ว ให้อ้วนมาออกกำลังกายกัน เราจะได้ไปแข่งใหม่นะอ้วน เขามีแบบว่าเอาให้เล่นหลายอย่างเลย โมจิโจะมาอีกแล้วทุกวันเลยเราไม่อัดคลิปนี้ก็ไม่ร้องเออเว้ย เล่นอันนี้เล่นอันนี้ลูก จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด อุ้ยเก่งมาก นี่มาเล่นอันนี้มาเล่นอันนี้ <laughs> เราจะออกกำลังกายกันอ้วน ยูชิ ปั๊บน้องขึ้นมาเลย ฮัชชู โอ้มีของกินด้วย ดูที่จะอ้วนจะลงฝั่งไหน ถ้าเป็นหนูเราก็เดินกลับคืนแล้ว <laughs> เป็นหนูเราก็เดินกลับคืนแล้วทุกคน มาเลย ระหว่างนี้ก็กดรับรางวัลไว้รอเลย อ่าทุกคนมาดูตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นวงหมุนนะคะ นี่ให้ทุกคนดูก่อนนะ อันนี้คือไม่ดีนะทุกคน โอเค เราจะบอกไว้ก่อนเวลา ถ้าเราไปรับเลี้ยงเจ้าแฮมสเตอร์มานะคะอาดูใหม่ การที่วงล้อมันเล็กไปนะคะทำให้ตัวน้องนะคะ วิ่งได้ลำบากแล้วก็หลังน้องอะมันจะแบบมันจะแอ่นใช่ไหมไม่ดีนะคะ ต้องใช้กรงเอ้ยไม่ใช่ใช้วงล้อที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะทุกคนโอเคโอเค ทุกคนหลังจากให้น้องออกกำลังกายสามสี่อย่างห้าอย่างแล้วเดี๋ยวเราไป แข่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูเนี่ย อันนี้ก็ไม่ดีนะทุกคนที่น้องอ้วนๆอย่างนี้ด้วย ต้องมีอันใหญ่ๆให้เขาหน่อยนะคะ ก็คือให้สมสมส่วนเขาใหญ่เกินไปน้องก็วิ่งไม่ได้ใช่ไหม มาเราไปเล่นแข่งกันอีกรอบ แล้วเล่นกับบอทด้วยนะ เอออาไปแข่งกินดู มา เริ่ม อันนี้ให้ทำอะไร กินจ้า หารูปที่เหมือน รูปเหมือน รูปเหมือน <laughs> รูปเหมือน โอ้ มีเสียงตดด้วยอ่ะ รูปเหมือน โอเค เก่งมาก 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 โอเค เก่งมาก เก่งมาก ลูกเก่งมาก เก่งมาก เฮ้ยเย้ยเกือบไม่ทัน มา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  อันไหนอ่ะ อันที่สอง โอเค ไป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  เย้ตะวันชนะแล้ว ต่อไปสเก็ตบอร์ด มาดูกัน มือใหม่ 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 เล่นแบบมือใหม่ใช่นะคะ ไปเลยต้าอ้วนอึ๊บนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห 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 เย้ โอ้โห ได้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 อยู่ได้อยู่ เย้ เก่งมาก มันง่ายไปอ่ะไปดูซิ เล่นแบบ master ไหม <laughs> เอางี้เลยเหรอ เราจะไปเล่นกันแบบ master นะทุกคน โอ้โหเราดู เราได้จะแบบว่า <laughs> ไปเลย นี่ โอ้โห โอ้โห แต่ละตัว อู้เรา โอ้โห อุ้ย โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ เย้ โอ้นิดเดียว เราไปวาดที่หนึ่งอ่ะ ใหม่ มา แข่งขันลาก โอเค ลากไปเลยนะ โอเค อุ้ย อุ้ย เราพลาดไปอันหนึ่ง เราพลาดไปสอง เราพลาดไปสาม เหมือนยอมแพ้เลย โอ้ คือไม่ยากนะแต่เราพลาดอะ มาอ้วนมากินข้าวกัน ตอนนี้อาหารกับน้ำกำลังลงเลย ยำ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 นี่อาหารน้องก็จะเป็นพวก ธัญพืชนะคะ ใช่ไหมใช่ ตัวที่บ้านมันเป็นผสมผสมมาที่เป็นการนู่นอันนี้อันนู้นอันนี้มาผสมนะคะ แต่น้องก็จะไม่ได้กินอาหารคนนะทุกคน น้องจะไม่ได้กินอาหารคนนะคะ แล้วก็ไม่ได้กินเป็นพวกอาหารเม็ดที่ตามที่เขาขายนะคะ ก็จะเป็น พวกธัญพืชแหละ เออ จากที่เราให้นะ เป็นพวกธัญพืช โอเค จะเรียกยังไงอะมันเรียกไม่ถูก โอเค พาน้องมาพักผ่อนนิดนึง มาอ้วนมานอน ระหว่างที่ให้อ้วนไปนอนนะคะ ไม่เอาไม่แต่ง จะมาแต่งนี่กัน แต่ผนังห้องให้อ้วนดีกว่า อ้วนเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย <laughs> ไม่อยู่ ห้องอาหาร ห้องอาหารเราเป็นสีไหนดีเอ่ย ว้าว หมด ไม่ <laughs> ได้ ตัวนี้ไหม เออ ห้องน้ำสีฟ้า สวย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  ก็สุดท้าย ห้อง วิ่งเล่น สีนี้ละกัน โอเค หมดแล้ว หมดแล้วอ้วงหายด้วย อ้วงหายไปไหนไม่รู้ เปลี่ยนอะไรได้อีก นี่เราสามารถเปลี่ยนกระบอกน้ำให้น้องได้แบบนี้ นี่ เอ้ย เรามีตังค์อยู่ เป็นแบบไหนดี วันนั้นแพงเกิน อันนี้เอาแบบแค่สะอาดสะอาดก็พอ เออ มันดูแบบสกปรกมากเลยทุกคน อันนี้คืออะไร ป้าย โอเค ห้องน้ำ ห้องน้ำน้องก็จะเปลี่ยน ให้มันดูสะอาดสะอาดหน่อย เอ๊ะนี่ กระจกนี่ด้วย เออ ดูดีขึ้นมาหน่อย ที่นอนน้องอ่ะ ที่นอนน้องราคาเท่าไหร่ โอ้ เรามีเงินเหลืออยู่แค่หกร้อย มีดาวเหลือหกร้อยทุกคน ที่เล่นน้องอ่ะ สีน้ำเงินเหมือนกันไหม เออ ใช่ ดาวสีชมพูเข้ากับห้องดิ น้ำเงินก็ตัดกันไปเลย ตัดกันไปเลย วันนี้สี่ร้อยได้ได้ได้ซื้อซื้อซื้อหมด หมดตัว หมดตูด เป็นไงครับวันนี้ สนุกไหมเต้าอ้วนได้ไปวิ่งเล่นสนุกไหมลูก โอเค ทุกคนก็วันนี้นะคะ ชมก็พามาเลี้ยงแฮมสเตอร์นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ชมกับเต้าอ้วนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาเอ่อชมลงคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้ชมไปแล้วนะคะ บ๊ายบายไปพร้อมกับเต้าอ้วนน้อยเต้าอ้วนเดินมานี่มาลูกมา บ๊ายบายบ๊ายบาย